สโบสองสอง เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เล่นง่ายได้จริง มีทั้งบอล มวย คาสิโน เกมสล็อต และอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือชวนเพื่อนมาเล่นมากยิ่งได้มาก แอดเลย แอด สองสอง วี ไอ พี อ่ะมาเอายังสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายแปลกแตกทุกสล็อตนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมของทางเว็บสโบยี่สิบสองกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครนะครับที่อยากเล่นเกมสล็อตนะ แต่กลัวโดนโกงนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นเว็บไหนเนี่ยผมแนะนำนะครับเว็บสโบสองสองเว็บนี้เลยนะครับไม่มีทางโกงแน่นอนนะครับอ่าพอแบบมี username password แล้วเนี่ยก็สามารถกดล็อกอินเข้ามาก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้เลยครับอันนี้ก็คือหน้าตาเล่นกับเล่นบอลนะเนี่ยเล่นบอลเล่นอ่าพวกกีฬาต่างๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะอ่าเรามันเป็นสายสล็อตนะครับกดตรงคำว่าเกมตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ อ่าโอเคครับพอกดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราหาเลือกหาเขาเรียกว่าค่ายเกมนะครับที่เราอยากจะเล่นนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอเล่นเกมของทางค่ายกาเมลอนกันละกันนะครับค่ายใหม่นะของทางเว็บสโบเนี่ยกดเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม อ่าโอเคครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้เลย อันนี้คือหน้าตาเติมเครดิตเกมนะครับก็คือให้เราเนี่ยฝากเงินกับทางเว็บสโบสองสองแล้วเงินของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเติมเงินเข้าไปอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นสักห้าร้อยบาทกันละกันนะครับไม่มากไม่มายนะครับกดไปเลย อ่าแล้วก็ให้เรานะครับมาเลือกเกมที่เราอยากจะเล่นนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเล่นเกมนี้เลยกันละกันนะครับนี่ไซอิ๋วนะครับนี่อ่าอะไรเนี่ย Journey to the God นะครับ to the Ghost นะเออช่างมันมันเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับกดเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมเกมนี้แหละ อ่าโอเคนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับเราสามารถอ่านวิธีการเล่นได้ตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่อยากอ่านนะครับก็กดแตะเพื่อเริ่มไปเลยนะครับผมแล้วก็มาตรงขีดสามขีดตรงนี้นะเพื่อมาศึกษาวิธีการเล่นนะครับนี่มันก็จะบอกไว้เลยนะนี่พระถังซัมจั๋งนะครับจ่ายเยอะที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นซัวเจ๋งนะจ่ายรองลงมาแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นตือโป๊ยไก่นะครับจ่ายรองลงมาอันนี้ก็เป็นเมฆของหงอคงนะครับอันนี้ก็เป็นมงคลของหงอคงอันนี้ก็เป็นพัดขององค์หญิงพัดเหล็กนะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าพวกน้ำเต้านะที่ใส่ปีศาจใช่ไหมนะอ่าต่อมาครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะนี่เห็นไหมจะเจอหงอคงนะครับพระเอกของเราหงอคงของเรานี่ก็แทนสัญลักษณ์เป็นแทน Y นะครับ Y ก็คือเป็นตัวเชื่อมนั่นเองท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับเจอพระยูไรพระยูไรเป็น scatter นะครับก็คือถ้าได้พระยูไรนะครับสามอันนะครับจะได้หมุนฟรีห้าครั้งนะครับถ้าได้พระยูไรสี่อันจะได้หมุนฟรีเจ็ดครั้งถ้าได้ห้าอันนะครับเนี่ยถ้าได้ห้าอันจะได้หมุนฟรีเก้าครั้งนั่นเองท่านผู้ชมนะเข้าใจกันง่ายๆเลยอันนี้ก็จะเป็นการ respin นะครับอ๋อคือถ้าแบบว่าหงอคงเนี่ยคือถ้าแบบมีสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็มาพร้อมลูกแก้วลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยมันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ตรงนี้ถ้ามันสะสมครบเนี่ย มันจะมันจะเป็นโบนัสหรือเปล่าใช่ไหมมันจะเป็นโบนัสอ่ะมันจะเป็นโบนัสนะให้มากำจัดปีศาจวัวนั่นเองนะผู้ชมเออถือว่าน่าสนใจนะครับเกมนี้นะโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นการ free spin นะการหมุน free spin มันก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะอันผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชมก็ต้องไปเล่นกันเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับพอออกมาจากวิธีการเล่นก็ให้มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือน่าจะเป็น bet เดิมพันจริงๆด้วยท่านผู้ชมนะ bet เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับและสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถือว่าขั้นต่ำถือว่าแพงนะแพงผมว่าแพงนะครับผมว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะขั้นต่ำยี่สิบเนี่ยโอเคครับดูครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินคงเหลืออยู่ห้าร้อยบาทนะครับผมจะเล่นเกมนี้เนี่ยไซอิ๋วเนี่ยตำนานไซอิ๋วเนี่ยจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะเป้าหมายที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็สัก พันหนึ่งก็ละพันหนึ่งก็พอละนะพันหนึ่งพันห้าเนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะครับผมอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกดหมุนไปเลยท่านผู้ชมครับกดไปเลย มาตาแรกยังไม่ได้อะไรครับกดหมุนไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะ ดูซิว่าเกมนี้นะครับเกมของค่ายกาเมลอนเนี่ยจะทำให้ผมรวยได้หรือเปล่านะครับผมค่ายอื่นของเว็บนี้เนี่ยเขาโอเคหมดเลยนะครับค่ายกาเมลอนเนี่ยผมเพิ่งเล่นไปเกมที่แล้วนะอันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมพอตัว Y หรือหงอคงของเรามาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับลูกแก้วนะครับถ้าหงอคงมาสี่ตาติดเนี่ยคือเราก็จะได้เป็นโบนัสนั่นเองท่านผู้ชมนะเข้าใจง่ายๆเลยครับกดหมุนไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะเออได้พัดเหล็กมาครับได้มาสองบาทนะเออสองบาทมึงก็มานะครับอันนี้คือผมเล่นขั้นต่ำของมันนะครับขั้นต่ำของมันอยู่ที่ยี่สิบนะท่านผู้ชมนะเออ ถ้าใครนะครับมีงบน้อยๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะท่านผู้ชมนะผมไม่ค่อยแนะนำให้มาเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมหงอคงมาสองตาติดนะครับเหลือสีฟ้ากับสีแดงนะหงอคงหรือแก้วสีฟ้ามาแล้วท่านผู้ชมมา โอเคเหลือสีแดงอันนึงนะต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้โบนัสหรือเปล่า อ่ามาแล้วครับอ่าโอเคครับครบสี่อันแบบนี้ก็โบนัสท่านผู้ชมเรียบร้อยนะมาดูกันซิว่าโบนัสมันให้เล่นยังไง แตะไปที่วัวแตะไปที่วัวเหรอโอเคอ่ะลองอันนี้อุ้ยได้โบนัสสองร้อยอุ้ยได้มายี่สิบบาท ได้มาสองร้อยมันให้แตะสามตัวเหรออุ้ยมีโบนัสห้าร้อยด้วยท่านผู้ชมอุ้ยผมแตะไม่ถูกนะครับดูครับสรุปได้มาทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบสี่บาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะโบนัสครั้งแรกก็กรุบๆอยู่นะครับดูครับตอนนี้จากห้าร้อยนะเด้งขึ้นมาเป็นแปดร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับนี่แปดร้อยยี่สิบสองตอนนี้ลดไปแปดร้อยสองแล้วนะถือว่าขั้นต่ำของเกมนี้เนี่ยมันเยอะอยู่นะยี่สิบบาทนะครับถ้ามีเงินสองร้อย สามร้อยเนี่ยอย่ามาเล่นเลยท่านผู้ชมนะผมว่าเสียนะครับไปหาเล่นเกมอื่นนะครับของค่ายอื่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะเกมนี้นะมันจะได้จริงหรือเปล่านะครับอืม หงอคงมาเห็นไหม ถ้าเราได้หงอคงเนี่ยถ้าเราได้หงอหงอคงติดกันสี่อันเนี่ยเราก็จะได้โบนัสฟรีนะครับอันนี้ได้มาสองอันติดแล้วครั้งที่สามโอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ได้โบนัสแน่นอนครับหงอคงมาสองตัวครับดูได้ลูกแก้วสีแดงแล้วก็ลูกแก้วสีฟ้าที่รออยู่ครับเรียบร้อยเลยอย่างนี้นะได้โบนัสอีกแล้วนะครับมาขอกดให้ได้ตัวห้าร้อยสักหนึ่งตัวหน่อยเร็ว อ่ะ อืม อือหือไม่ได้ครับไม่ได้ท่านผู้ชมนะโอ้ยมีตัว หนึ่งพัน ด้วยเหรออุ้ยมีตัว หนึ่งพัน นะครับตัว หนึ่งพัน อยู่ข้างหน้าเลยนะโอ้โหถ้ากดได้นี่คือเลิกเลยท่านผู้ชมนะเลิกเล่นเลยนะครับโอ้เสียดายนะเสียดายจริงๆนะ ตายละ อืมดูสิเนี่ย แต่มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ จาก ห้าร้อย ตอนนี้เด้งขึ้นมาเป็น เก้าร้อย แล้วนะครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เล่นไม่กี่นาทีเองนะครับ ขึ้นมาเป็น เก้าร้อย เนี่ย เออ ใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถนะครับกดลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกับทางเว็บ โซโบ ยี่สิบสอง กันได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ หมุนต่อไปครับ ขอ scatter มาหน่อยนะพายุไลมาให้หน่อยนะครับ สัก สาม อันนะครับ ผมก็อยากรู้ว่า scatter เกมนี้เนี่ยมันจะแจกเยอะหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็กดเล่นต่อไปนะครับ เท่าที่ศึกษามาถ้าได้ scatter มาเนี่ย อ่า มันจะให้หมุนแค่สี่ช่องสล็อตนะครับ ช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะปิดไว้นะท่านผู้ชมนะ อืม ที่ผมดูตัวอย่างมาเมื่อกี้นะ อ่า โอเค มาหงอคงมาอีกแล้วนะครับ สองครั้งแล้วนะ ขออีกสองครั้ง หงอคงมาแล้วครับ ครั้งที่สาม โบนัสจะมาหรือเปล่านะ ขออีกครั้งหนึ่งนะ สีฟ้า หงอคงมาไหม สีฟ้า ไม่มานะครับ โอ้ หายหมดเลย เห็นไหมท่านผู้ชมได้สามตาติดนะ ถ้าตาที่สี่ไม่ได้คือหายหมดเลยนะครับ ที่สะสมมาทั้งหมดนะ อันนี้ได้ซัวเจ๋งมา ซัวเจ๋งได้สิบบาท ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อืม พายุไลมานะครับ มาไหม มาไหม พายุไล เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ โอเคครับ พายุไลมาสามตัวแบบนี้นะครับ เราได้หมุนฟรีห้าครั้งนั่นเองนะ โอเค โอเคนะ อยากรู้เหมือนกันว่าหมุนฟรีเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะให้เราเล่นแค่ แค่สี่ช่องสล็อตนะครับ อีกช่องหนึ่งมันจะปิดไว้เห็นไหมเนี่ย ดูครับ ตอนนี้นะ หมุนไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับ ได้มายี่สิบบาทนะ อ่ะ ครั้งที่สองได้มาเท่าไหร่นะ อ่ะ หงอคงเป็นตัววายเป็นตัวเชื่อม แล้วก็มีพระถังซัมจั๋ง เฮ้ย เชื่อมอะไรนักหนา มันเชื่อมอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นวะน่ะ อุ้ยดูสิครับท่านผู้ชมดูลายเชื่อมมัน อุ้ยได้มาสี่ร้อยสิบห้าบาทครับ ครั้งที่สองนะ เออ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครั้งที่สองถือว่าโอเคนะ ได้เพิ่มมาเป็นสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ เมื่อกี้นะ อันนี้เป็นห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วท่านผู้ชมนะ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายดูซิได้เท่าไหร่ ได้มาทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ และครั้งสุดท้ายจริงๆ ได้มาทั้งหมด ได้มาไหม อันนี้เชื่อมไหม อุ้ยได้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมดูครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ รวมกับของเดิม เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ เป็นทั้งหมดรวมกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ โอเค โอเคนะครับ เลิกเลยนะครับ เลิกเล่นเลยท่านผู้ชมนะ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ไม่โลภมากนะครับ ไม่หมุนต่อแล้วนะ ผมว่านะ จบแล้วนะครับ ถือว่า เอ้า ไอ้ห่ามือลั่น มือลั่น อุ้ยตายแล้ว โอ๊ย จาก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ลดเหลือลงมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อกี้มือลั่นโทษทีท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะ เป็นไง เกมนี้นะที่ผมมารีวิวให้นะครับ จากทุนเพียงแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหมเกมนี้นะ ใคร ใครนะครับที่แบบมีทุนนะครับประมาณ ห้าร้อย เนี่ย ผมแนะนำให้เล่นเกมนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามีทุนน้อยกว่านี้นะ อย่าเล่นเลยนะครับ ผมขอร้องนะ เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบว่าขั้นต่ำมันเยอะไปหน่อยนะ ยี่สิบ บาทนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ตามเดิมครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เกมหน้านะจะเป็นเกมไหน ก็สามารถกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับ ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ